มาโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ Dayzxc กันอีกรอบนึงนะครับ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า dingus นะซึ่ง map นี้เนี่ยมันเป็น map แนวเล่นซ่อนหานะก็คือมันจะมีเนี่ยมันจะมี hunter นะซึ่งเป็นคนที่จะทำการไล่ล่า คนที่ทำการซ่อนอยู่ซึ่งคนที่ซ่อนเนี่ยก็ต้องทำการกลมกลืนไปกับพวกฝูง NPC นะครับไปคือคอนเซปต์เกมนี้นะครับง่ายๆก็คือซ่อนหาใช่ครับไปเล่นกันเลย มาโอเคตามหมายเริ่มขึ้นแล้วผมขอเพิ่มเสียงก่อนนะ โอเค มันน่าจะไม่มีเพลงอะไรประกอบ คือ map นี้มันเป็นแบบนี่เนี่ย hunter อยู่นี่ hunter อยู่นี่ ซึ่ง map นี้มันมีหลายคนอยู่นะนี่ hunter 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 นี่ โอเคนะครับ เราต้องทำการกลมกลืนแล้วระหว่างนั้นนะครับจะมี quest นะ ซึ่ง quest เนี่ยมันจะมีแบ่งอยู่2ประเภทนะครับก็คือประเภทที่พวกเหล่า NPC เนี่ยจะสามารถทำได้แล้วก็เราสามารถทำก็คือที่มันจะเป็นแบบไอ้วงกลมขาวๆพวกเนี้ยเนี่ยพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีอีก quest หนึ่งที่สำหรับคนที่เป็นคนเล่นจริงๆอ่ะทำได้ก็คือมันจะเป็นนี่ quest สี oh my god มันจะเป็น quest สีแดงๆพวกนี้นะครับซึ่งสามารถทำได้แค่ผู้เล่นเว้ยนะครับซึ่งก็ต้องทำตัวแนบเนียนนะตอนนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้กูโคตรๆเลย นี่ AFK AFK โอเคโอเค มันกำลังจะมาแล้วมันโอเคโอเคโอเคระหว่างนี้ครับเราต้องรีบไปเราต้องรีบไป มันมีคนหา2คนเว้ยชิบหายแล้วโอเคโอเคเราต้องรีบทำเราต้องรีบทำเราต้องรีบทำ โอเค อะไรเนี่ยทำการยิงพลเมืองโอเค แป๊บนึงนะผมขอปิดไอ้นี้ก่อนเดี๋ยวผิดอันโอเคอันนี้แหละมา นี่ครับพยายามกลมกลืนพยายามกลมกลืนระหว่างนี้เราก็ทำ quest โอเค มันเหมือนมีน่าจะมีแค่2คนเนาะใช่น่าจะมีแค่2คนนั่นแหละโอเค พี่แกหยุดนิ่งพี่แกหยุดนิ่งกันนะ อุ้ย เหี้ย โอ้มันจับกูได้เฉยเลยอ่ะโอเคไปแล้วเราไปชมผู้เล่นผู้อื่นที่ยังมีชะตากรรมมีชีวิตอยู่มันยังเหลืออยู่หรอวะ ผมไม่เห็นนะ นี่นี่คนนี้นี่คนนี้นี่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 กำลัง ตามหลังกันเลย NPC โอ้ my god เนี่ยถ้าสมมุติทำการยิงพลเมืองนะครับจะ อ้าวตายแล้วถ้าสมมติว่าทำการยิงพลเมืองจะตาบอดไปสัก12 วินาทีนะซึ่งโอกาสนี่แหละครับจะทำให้คนที่เป็นผู้ซ่อนสามารถทำการไปทำภารกิจอื่นๆได้นะทำภารกิจอื่นๆได้ แม่งตัวแตกสลายเลยโอเค ตอนนี้มันเหลือกี่คนเนี่ยโอ้คนนี้นี่ไอโกโจ โอเคเราติดตามชีวิตพี่แกดูกันนะครับว่าจะทำไง จบเกมฝ่ายซ่อนเป็นผู้ชนะฮะ เดี๋ยวผมจะรอให้ผมได้เป็นผู้ล่าก่อนนะครับโอเครอให้ผมเป็นพวก hunter ก่อน ยังไงกูเป็นคนซ่อน นี่มัน map นี้ map นี้ก็พอง่ายอยู่มั้งนะโอเคผมเหมือนเคยเล่นนิดนึงอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้น ต้องกลมกลืนเลยต้องกลมกลืนมันต้องกลมกลืน เราทำการยืนโง่ๆก่อนสักไม่กี่วินะครับแล้วก็ค่อยไปทำ ภารกิจต่างๆนะ โอเค นี่ทำไม่ทำต่อหน้าเลยเนี่ย โอเคมาอันนี้เราทำแบบที่พลเมืองทำ โอเค โอ้ยเชี่ย น่าจะออกไปแล้วมั้ง น่าจะออกไปหมดแล้วครับน่าจะออกไปหมดแล้ว โอเค มาอีก2 นาทีอีก2 นาที30 วิ นี่มันกำลังอะไรเนี่ยกำลังแอคเทสดีเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ เราจะไปไหนดีอ่ะเข้าไปในแถวนี้ด้วยกัน โอเค มันมาแล้วมันมาแล้วโอเคทำการเดินไปก่อนนะครับเดินแบบ NPC โง่ๆ โอเคมาตอนนี้นะครับผมมีเป้าหมาย2 อันสองอันเว้ยที่จะทำนะครับก็คือ1เป็นผู้เหลือรอดในฐานะผู้ซ่อนแล้วก็ เป็นคนล่าคนพวกแบบ hunter หรือคนล่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบว่าชนะนะแต่ว่าผมขอให้ได้เป็นสักครั้งหนึ่งนะคือว่ามีโอกาสสักเนี่ย50-50นะครับมีโอกาส 50-50 โอ้ my god 14% ที่จะได้เป็นก็ คนมันเยอะเนาะก็ต้องรอนะครับถ้าไม่เป็นก็ช่างมันขอให้รอดด้วยกันนะครับคราวนี้คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะเพราะมัน คือเป็นเกมแบบเรียบง่ายอะคือแค่ซ่อนหาเฉยๆอะนั่นแหละไอ้เชี่ยนี่ก็ ยืนอะไรอยู่เนี่ย โอ้ my god เชี่ยผมน่าจะทำ quest ไม่ได้แหละนะครับเพราะมันมี
What the fuck?
What the hell dude มึงยิงกูโดนได้ไงเนี่ยมันรู้ได้ไงวะโอ้ไม่สนุกเลยโอ้ไม่สนุกเลยไม่สนุกเลยนี่ เราไปดูพวกติดตามชีวิต hunter ดิว่าเป็นยังไงบ้าง ต่อหน้ากูเลยอ๋อมันยิงพลเมืองเหรอโอเคดีดีไปให้เรา เห็นว่าคนที่ยังเหลืออยู่อะ อันนี้ตายแล้ว อันนี้ก็ตายเลยอันนี้ผู้ล่า แล้วพวกฮัน พวกไฮพวกผู้ซ่อนน่ะมันอยู่ไหน ผมมันยังเหลืออยู่แหละมันยังคงเหลืออยู่แต่แบบ หายาก โหหายากไง เฮ้ยคนนี้เหรอคนนี้เหรอ ใช่ไหมนี่ไงคนนี้คนนี้ นี่คนนี้ทำได้เพื่อนทำได้ทำได้มันไม่มีตัวอะไรมันไม่มีตัวอะไร เรียบ อ้าว ผู้ล่าชนะเหรอโอ้ เฮ้ย เย็ดกูได้เป็นแล้วเว้ยโอเค มาเพื่อนชื่ออะไรบอมบวมบอมอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเค ถ้าผมทำการกดยิงก็ มันต้องกดอะไรวะผมไม่แน่ใจอะ ต้องกดตรงนี้ผมไม่รู้นะมันจะกดยิงยังไง เอามีผู้ล่าอยู่3คนเหรอก็ดี โอเคพวกคนในเซิร์ฟนี้มันมีอยู่เดี๋ยวขอนับก่อนนะ สัก10คนใช่โอเค9คนนะครับโอเคเหลือ9คนนะ โอเคอะไรเนี่ย ผมแหลกใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย โอเค นี่ไอ้เหี้ยนี่น่าสงสัยสุดแล้วเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวกูติดตามชีวิตมันไปดิ ใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าประเด็นคือผมจะกดยิงไงคือผมเคยเล่นในโทรศัพท์แหละแต่แบบ เดี๋ยวผม กดปุ่มอะไรมั่วๆก่อนนะอ๋อกดชิปโอเคมาโอเคเหลืออีก2นาทีครับเหลืออีก2นาทีต้องหาผู้คนที่มันแบบมันดู sus นะมันดู sus โอเคให้ noob คนนี้นะครับมา ตายไปซะ สู่อ้าว กูยิงพลเมืองแล้วโอ้กูต้องตาบอดไป12วินาทีโอ้บู โอเคมาคราวนี้ผมต้องเล่นให้มันรอบคอบกว่านี้นะครับ โอ้ my god โอเคมานี่เนี่ยแถวนี้เนี่ยกลมกลืนดีเลยเนี่ยกลมกลืนดีเลยเนี่ย โอ เคเราต้อง ดูที่มีใครทำตัวแบบหน้าพิรุธผิดสังเกต คือมันปกติอยู่ใช่ไหมที่ทำการ เดินแล้วมันชนบล็อกชนกำแพงเนี่ย ที่ผมขอดูนะ ที่ใครอยู่บริเวณชายหาด เนี่ยมันต้องมีใครสักคนหนึ่งอะอยู่บริเวณชายหาด ไอ้นี่เหรอ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมนะหรือมันเป็นแค่แบบ NPC ว้าวกูกลายเป็นผีโอ้มันก็โอเคแต่เราฝากความหวังไว้กับเพื่อนเราดีกว่านะครับ <laughs> แม่งกูเล่นโคตรเชี่ยเลยคือมันแบบมันสงสัยไปหมดน่ะเอาตรงนั่นแหละนะครับไปอีก30วิเราฝากความหวังไว้กับคุณบอมนะครับคุณบอม ลุม แม็ก กูไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะแต่ฝากไว้กับคุณบอมด้วยกัน ดูดิว่าคุณบอมเขาจะทำได้ไหมไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกไหมแต่มันน่าจะเรียกงั้นแหละนะครับโอเคนะครับอีก5วิแล้วผมเดาว่าคุณบอมน่าจะหาผู้ ที่เป็น คนซ่อนไม่น่าเจอ เป็นไงเพื่อนเจอชะตากรรมแบบกู Hunter Victory เอา Hunter Victory เหรอโอ้ว้าวโอเคอย่างนั้นกูก็ชนะเว้ยคราวนี้ถึงแม้จะกลายเป็นผีกันก็เถอะนะ โอเคมาปิดคลิปดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่ครับผม